ตังมาฟังผลตรวจโปรแกรม Hormone Profile สิบสอง รายการนะครับ ซึ่งผลที่ออกมามันค่อนข้างละเอียดมาก ตังได้รู้ว่าฮอร์โมนของตังเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ตังนะครับ วันนี้ตังมาอยู่ที่ V Precision Clinic นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยตังมาตรวจ Hormone Profile จัดเต็ม สิบสอง รายการนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผลตรวจออกแล้วนะครับ ตังไปฟังผลตรวจจากคุณหมอมาแล้ว ซึ่งผลที่ออกมานะครับมันค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ตังได้รู้ว่าฮอร์โมนของตังเป็นยังไงบ้างนะครับ เช่นฮอร์โมนเพศชายนะครับดีไหมฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตทำงานยังไงนะครับ มีความเครียดสะสมไหมนะครับ รวมถึงฮอร์โมนตัวไทรอยด์นะครับ วิตามินดี แล้วก็ตัวฮอร์โมนระบบสืบพันธุ์นะครับผม ซึ่งคุณหมอเนี่ยอธิบายได้เข้าใจง่ายมากนะครับ เหมือนเราเนี่ยได้คู่มือการดูแลตัวเองกลับบ้านไปด้วยเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยรู้ว่าต้องทำยังไงบ้างปรับอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนนะครับ หรือว่าการซ้อมต่างๆนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับอยากจะวางแผนสุขภาพแบบตังหรืออยากจะเข้ามาตรวจโปรแกรมเดียวกับตังเนี่ยก็แนะนำให้เข้ามาที่ V Precision Clinic นะครับ เป็นตัวโปรแกรม Hormone Profile นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ จาก สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มเกินราคาแน่นอนครับ